ค่ะเดินตามกำหนดการเลยนะคะความเป็นมาและความสำคัญในการทำประกันภายในนะคะ เหตุผลแรกๆเลยทำไมศูนย์เด็กเล็กหรือโรงเรียนต้องทำประกันภายในทั้งหมดทั้งมวลมาจากพรบการศึกษานะคะ2542นะคะ ในพรบการศึกษาฉบับนี้อย่างแรกเลยคือครูศูนย์เด็กเล็กต้องรู้ตัวก่อนว่าเอ๊ะศูนย์เด็กเล็กเราเป็นสถานศึกษาตามกฎหมายฉบับนี้ไหมนะคะเราจะไปที่มาตรา18นะคะ18เขาพูดถึงเรื่องการจัดการศึกษาปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐานของเราเป็นของปฐมวัยนะคะ แล้วจากนั้นก็จะมีวงเล็บ1วงเล็บ2วงเล็บ3ในข้อวงเล็บ1เนี่ยจะใช้คำว่าสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแล้วก็ให้ความหมายนะได้แก่ศูนย์เด็กเล็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ในกลุ่มเนี้ยมันเป็นการบ่งบอกได้แล้วว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานั้นเป็นสถานศึกษานะคะพรบการศึกษานี้ บางคนอาจจะรู้ละว่ามีกี่มาตราเพราะว่าเตรียมตัวสอบมาหลายรอบแต่บางคนอาจจะไม่รู้เลยก็ได้ว่าเป็นครูศูนย์เนี่ยต้องอ่านพรบฉบับนี้ด้วยนะคะ ทุกท่านดูนะเมื่อเราเป็นสถานศึกษาตามพรบฉบับนี้แล้วในมาตรา 18 เราก็ต้องปฏิบัติตามทุกมาตรานะคะ เรื่องของการประกันภายในนั้นอยู่ในมาตราที่ 47 48 49 นะคะ 47 นั้นเขาพูดถึงว่าให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาย้ำว่าทุกระดับนะคะทุกระดับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นระดับประถมวัยนะคะประถมมัธยมหรือมหาลัยคือต้องมีหมดเลยนะคะต้องมีหมดเลย แต่ว่าการประกันนั้นประกอบไปด้วย2อย่าง1คือประกันภายใน2คือประกันภายนอกนะคะ กรณีการทำประกันภายในนั้นหลักระบบหลักเกณฑ์และวิธีการนั้นให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นสถานศึกษาเนี่ยเรามีหน้าที่คือทำประกันภายในวิธีการเดี๋ยวเราจะไปศึกษาในกฎกระทรวงอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆมาตรา47 48 กับ 49 เรารวดอ่านเลยนะ 48 นั้นเขาพูดถึงหน่วยงานต้นสังกัดต้องมีการติดตามกำกับนะคะให้สถานศึกษาเนี่ย ดำเนินการประกันภายใน แล้วก็ให้สถานศึกษาทำรายงานประจำปีเสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัดทุกท่านดูวรรคที่ครูหมีมาร์คสีไว้นะ การจะทำรายงานประจำปีเนี่ยคำว่ารายงานประจำปีเนี่ยพวกเราจะไม่ค่อยคุ้นคำนี้แต่พวกเราจะรู้จักคำว่าซานะคะ ซาก็คือฉบับนี้แหละรายงานประจำปีดังนั้นในมาตรา 48 เนี่ย ในหน่วยงานต้นสังกัดของเราไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลอบจ.เนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะเร่งรัดหรือบังคับให้เราส่งซา ดังนั้นในกรณีของคุณครูที่ทำวิทยาฐานะเกณฑ์ใหม่นะไม่ว่าจะเป็นข้อส2 3 4 5ทุกคนจะห่วงเรื่องเดียวคือห่วงเรื่องของวินัยดังนั้นที่ผ่านมาเคยมีแล้วครูศูนย์เด็กเล็กที่ถึงช่วงเมษาแล้วทำเกณฑ์เก่าเนาะช่วงนั้นเขาทำเกณฑ์เก่า มันถึงเวลาที่ต้องส่งผลงานเขาก็เร่งทำแฟ้มโดยที่เขาลืมทำซาไปนะ แล้วพอต้นพฤษภามากลายเป็นว่าเกณฑ์เก่าเขาเนี่ย ต้นสังกัดไม่ให้ทำเขาก็เลยจะมาทำเกณฑ์ใหม่ก็กลายเป็นว่าประมาณสักเดือนมิถุนาเนี่ยต้นสังกัดก็ตั้งกรรมการสอบเขาเพราะว่าเขาเหมือนละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เขาไม่ส่งซาไม่ส่งแผนปฏิบัติประจำปีการศึกษาด้วยนะคะดังนั้นในส่วนนี้ต้นสังกัดเขาไม่ผิดนะเพราะว่ากฎหมายบังคับให้เขาต้องกำกับให้ศูนย์เด็กเล็กหรือโรงเรียนนั้นส่งซานั้นพวกเราอย่าลืมทำนะคะส่วนในมาตรา 49 นั้นพูดถึงสมศนะถ้าเราอ่านคำนี้เพื่อนๆจะไม่คุ้นหูแต่ถ้าเราพูดคำว่าสมศเนี่ยทุกคนจะรู้จักเนาะ ชื่อเต็มเขาคือสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ซึ่งสมศเนี่ยเขามีหน้าที่ต้องมาประเมินพวกเราทุก5ปีเห็นไหมคุณมีมักคำให้เรียบร้อยนะ ดังนั้นศูนย์เด็กเล็กไหนที่เคยรับประเมินแล้วล่าสุดปีอะไรเนี่ยให้เพื่อนๆนับไปเลย5ปีถึงหรือยัง ถ้าครบ5ปีแล้วเนี่ยให้เตรียมตัวรอเดี๋ยวยังไงสมศก็ต้องมา ก่อนที่เขาจะมีการประเมินในแต่ละรอบเนี่ยเขาให้โอกาสว่าที่ไหนพร้อมให้แจ้งความประสงค์มาเป็นศูนย์นำร่องนะอะไรประมาณนี้แต่ว่า นำร่องหรือไม่นำร่องถ้าครบ5ปีสมศต้องมาตามมาตรา49นะคะ อันนี้คือความเป็นมาและความสำคัญที่ศูนย์เด็กเล็กหรือว่าโรงเรียนหรือวิทยาลัยนะที่เราเรียกรวมๆก็คือสถานศึกษานะคะ ในข้อที่4นะข้อที่4ตามกฎหมายนะมาตรานี้นะคะ สถานศึกษานะคะสถานศึกษาก็คือได้แก่สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยโรงเรียนศูนย์การเรียนวิทยาลัยมหาวิทยาลัยหน่วยงานการศึกษาหรือหน่วยงานอื่นของรัฐหรือเอกชนนะคะที่มีอำนาจหน้าที่หรือมีวัตถุประสงค์ในการจัดการศึกษา ดังนั้นคำว่าสถานศึกษาเนี่ยมันหมายถึงพวกเราหมดเลยนะ แต่ว่าพวกเราเป็นสถานศึกษาในหมวดของสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยในมาตรา18เนาะโอเคนี่คือความเป็นมาและความสำคัญที่พวกเราหนีไม่พ้นที่ต้องทำประกันภายใน เมื่อกี้เขาบอกว่าในมาตรา47เขาบอกว่าการทำประกันภายในนั้นระบบหลักเกณฑ์ให้เราดูตามกฎกระทรวง กฎกระทรวงฉบับล่าสุดเนี่ยออกเมื่อ 23 กุมภาพันธ์ 2561 มีจำนวนเนื้อหาแค่3หน้าแต่ครูหมีจะให้พวกเราอ่านแค่ข้อที่3นี้นะคะดูข้อ3นี้นะ เขาบอกว่าให้มีกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษา พวกเราไม่ได้กำหนดหรือเขียนมาตรฐานขึ้นมาเองกรมจะแจ้งมาว่าพวกเราต้องใช้มาตรฐานอะไรอย่างตอนนี้ก็คือมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติดังนั้นสิ่งที่พวกเราจะใช้มาทำตามกฎกระทรวงที่เรียกว่ากำหนดมาตรฐานก็คือพวกเราทำประกาศนะคะ ทำประกาศเรามาดูหนังสืออีกฉบับหนึ่งที่กรมแจ้งให้ใช้มาตรฐานก่อนนะ อันนี้นะคะว608ลง1มีนา62จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เรื่องมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ คุ้นๆไหมคะ เมื่อกี้เราพูดถึงพรบการศึกษาในมาตรา18นะมาตรา18ทุกท่านดูนะ เขามีคำว่าวงเล็บหนึ่งนะสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยมันได้แก่ศูนย์เด็กเล็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กศูนย์พัฒนาเด็กก่อนเกณฑ์แล้วก็อื่นๆนะที่เรียกในชื่ออื่น ตอนนี้ ในประเทศไทยเราก็มีการใช้ศัพท์คำนี้เลยก็คือเติมคำว่ามาตรฐานไว้ข้างหน้า แล้วเติมคำว่าแห่งชาติไว้ข้างหลังนะคะ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็แจ้งมาให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั่วประเทศใช้ มาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ สั่งตั้งแต่ 1 มีนา 62 ให้เริ่มใช้ตอนไหน เริ่มใช้ปีการศึกษา 62 ก็คือ 16 พฤษภาคม 2562 เป็นต้นมานะคะ เรื่องของการใช้มาตรฐาน กรมก็ได้แนบเอกสารตัวเล่มมาตรฐานมาด้วย แต่นั้นตอนนั้นจะเป็นเล่มลายธงชาติ ซึ่งเป็นฉบับร่างนะคะ ตอนนี้จะเป็นฉบับสมบูรณ์ละ ปกจะเป็นแบบนี้นะคะ ปกสีฟ้าๆ มีหัวครุฑด้วยนะคะ อันนี้คือรายละเอียดเอกสารข้างในที่พวกเราต้องไปศึกษาว่าเราต้องปฏิบัติอะไรบ้าง จัดสถานที่ยังไง พัฒนาครูยังไง อบรมพัฒนาเด็กยังไง เตรียมสื่ออุปกรณ์ยังไง ประมาณนี้นะคะ ตามมาตรฐานเล่มนี้อีกทีหนึ่ง โอเค เราก็มีหน้าที่ทำประกาศ พอพูดถึงทำประกาศปุ๊บ มานี่เลย เดี๋ยวครูหมีเปิดให้ดูนะคะ อันดับแรกๆเลย เราต้องมีการทำประกาศการใช้มาตรฐานนะคะ ประกาศการใช้มาตรฐานแป๊บหนึ่งนะคะ